อัพเลเวลสกิลยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน โดยปกติแล้วผมสกิลต่างๆครับผมที่เราเอามาใช้นั้นจะสามารถซื้อได้ที่ร้านค้านั่นเอง ซึ่งจะเป็นเล่มแค่เลเวลหนึ่งอย่าง Solar Eclipse นี้ผมก็จะให้เลเวลหนึ่งรวมไปถึงสกิลอื่นๆด้วยครับ ส่วนสกิลที่ยังไม่ปลดเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขการปลดอยู่ว่าไปซื้อมาจากไหนนั่นเอง อย่าง Swamp Trap ครับผมก็หาได้จากผู้ค้า ซึ่งผู้ค้าก็อยู่ที่ร้านค้า clan ครับ Automaton Automaton ตัวนี้จะ drop กับ monster ที่อยู่ตาม dungeon นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาวงกตชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม อะไรพวกนี้ วิหารแห่งความโกลาหลหรือตัวอื่นๆต่างๆครับผม หรือจะกำเพชรไปซื้อในร้านค้าก็ได้ครับที่เขาเอามาขายจากคนที่ฟาร์มตกนั่นเอง Combo Arrow ครับ Combo Arrow ครับ ก็ตกที่ monster เหมือนกันครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเกรดสกิลกัน ซึ่งหลังจากที่คุณได้สกิลมาแล้วครับผมมันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งทีนี้เราอยากให้สกิลแรงขึ้น เราก็แค่อัปเกรดสกิลครับผมจากเดิมที่มันเป็นเลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลสองกลายเป็นเลเวลสามกลายเป็นเลเวลสี่เรื่อยๆครับผม ซึ่งมันจะได้ไอตัวเอฟเฟกต์สกิลเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ สมมติเลเวลสองเป็นเลเวลสามก็จะได้เอฟเฟกต์สกิลขึ้นมา ยิ่งอัพเลเวลสูงขึ้นครับก็จะได้เอฟเฟกต์สกิลขึ้นมาเรื่อยๆครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ก็พยายามดันเลเวลสกิลของเราให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ เพื่อเราจะได้มี damage เพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งวิธีการอัปเกรดสกิลพวกนี้ครับผมคุณจะต้องหาหนังสือสกิลของสกิลนั้นๆมาอัปเกรดครับ ใครที่ไม่มีสามารถสร้างได้ โดยวิธีการสร้างครับผมกดที่อัปเกรดได้เลย กดอัปเกรดปุ๊บมันจะบอกว่าใช้อะไรในการสร้างบ้าง อย่าง Solar Eclipse ตัวนี้ครับผมก็จะเตรียมเหรียญเงิน หกหมื่นสี่พัน Amber เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็หนังสือ Solar Eclipse สองเล่มนั่นเอง เหรียญเงินก็ฟาร์มจากมอน Amber ก็ไปขุดจากสถานที่ต่างๆครับผม ส่วนหนังสืออัปเกรดสามารถกดสร้างได้โดยที่กดไปที่หนังสือครับ เสร็จแล้วกดสร้างตรงนี้ มันก็จะบอกว่าใช้วัตถุดิบอะไรในการสร้างบ้าง ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าใช้สมุดพื้นเขียวในการสร้างนั่นเอง แต่ใช้สองเล่มเราต้องกดสองชิ้นครับแบบนี้ แล้วก็สามารถกดสร้างได้เลย กึ้งออกมาแล้วผมหนังสือ Solar Eclipse สองเล่ม เสร็จแล้วก็เข้าไปที่สกิลเหมือนเดิมครับ สามารถกดอัปเกรดตรงนี้เลย สกิลก็จะอัปเกรดขึ้นมา Solar Eclipse เมื่อกี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ มัน auto ไม่ได้ เอาไว้ตีบอสพวก Valkyrie มืดหรือบอสต่างๆ ใครที่ปิด Valkyrie ไม่ได้ Valkyrie มืดไม่ได้ ลองอัพท่าไม้ตายดูนะครับ ผมรอดตายเพราะไอตัวท่าไม้ตายเนี่ยหลายรอบแล้ว เพราะในจังหวะที่เรากดท่าไม้ตายครับ เราจะเป็นอมตะด้วยนั่นเองเอาล่ะไปดูสกิลอื่นๆกันบ้าง สกิลใช้บ่อยๆก็จะเป็น Arrow Ray ครับ เรียกฝนดาวตกมาแบบนี้ กดสร้างเหมือนเดิมหนังสือ Arrow Rain ครับ เสร็จแล้วกดสร้าง ตรงนี้วัตถุดิบไม่พอใช้แล้ว ถ้าวัตถุดิบไม่พอใช้ให้เรากดที่หนังสือครับ กดสร้างต่อได้เลยครับ ซึ่งในการ craft ก็จะใช้หนังสือสกิลระดับต่ำเอามา craft นั่นเอง ก็ฟาร์มได้ที่เดิมเลยครับผม monster ที่ฟาร์มได้ก็คือตั้งแต่นู่น monster ปอมอูทันการ์ดชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม เขาวงกตอย่างที่บอกครับผม ก็สามารถเอาไปปล่อยบอทแล้วก็ฟาร์มหาพวกหนังสือเอามาสร้างเอามา craft สกิลได้นะ แต่ถ้าใครถ้ามีเพชรเยอะในจำนวนหนึ่งแล้วครับผมก็สามารถเข้าร้านค้าไปซื้อได้เช่นกันครับ ซื้อได้ปล่อยได้ ไปตีมาไม่ได้ใช้เอามาปล่อย หรือตีมาเกินอัปเกรดสกิลไปหมดแล้วก็เอาไปขายได้ทั้งขึ้นทั้งล่องครับผม ก็หนังสือพวกนี้ถ้าฟาร์มจริงๆแล้วก็อยู่ที่เขาวงกตเลยนะครับ สามารถฟาร์มได้ตลอดเวลาเลย หน้าหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตกเป็นเล่มด้วยนะครับ ตกเป็นเล่มก็มีนะ เออแต่ตกเป็นเล่มก็ไม่รู้ว่าจะตกของใครบ้าง แต่ก็ ไม่ว่าจะตกเป็นหน้าหรือตกเป็นเล่มสามารถเอาไปปล่อยที่ร้านค้าได้หมดเลยครับถ้าไม่ใช่อาชีพเรา และนี่ก็คือวิธีการอัปเกรดสกิลนะครับผมสำหรับใครที่ลืมอัปเกรดไปก็อย่าลืมไปอัปเกรดกันด้วยนะครับสกิลจะได้แรงๆขึ้นจะได้เก็บเลเวลง่ายๆสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรคลิปต่อไปนั้นสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยที่ผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคลิปนี้ see you again on next time จนกว่าจะพบใหม่คลิปหน้าถ้ามี very good well แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ